สวัสดีค่ะ มังงะเรื่อง Declaration of Love ตอนที่ ยี่สิบสาม ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลมันหัวเลเวอร์ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ สวัสดี ไม่ทราบว่าเธอใช่รูเมทของลู่เหวยหรือเปล่า เธอดื่มเมามาก เธอช่วยมารับเธอหน่อยได้ไหม สถานที่ มิน่าล่ะ จนถึงป่านนี้ยังไม่กลับมา ลู่เหวยคนนี้ไปหัดดื่มเหล้าตอนไหนกัน ฉันจะรีบไป ไม่ทราบว่าลู่เหวยอยู่ไหนหรอคะ ฉันมารับเธอน่ะ เธอเป็นรูเมทของลู่เหวยใช่หรือเปล่า ฉันเป็นเพื่อนสมัยมัธยมของหล่อน เธอนั่งก่อนสิ ลู่เหวยล่ะ อย่าใจร้อนสิ ดื่มน้ำสักแก้วก่อน หล่อนส่างเมาแล้วล่ะ ไปที่ห้องน้ำนู่นแน่ เดี๋ยวก็คงกลับมา ขอบใจนะ ทำไมลู่เหวยยังไม่กลับมาอีก จู่ๆ ทำไมรู้สึกเวียนหัวจังนะ ร้อนจัง หล่อนเป็นของพวกนายแล้ว ไม่ต้องออมมือล่ะ เย่หลิวซา ฉันจะไม่ยอมให้เธอฟื้นกลับมาได้อีก พวกนายเป็นใคร อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ โอ้โห ชอบความรุนแรงนี่นา ฉันชอบมากเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คนพวกนี้อยากทำอะไร รีบจับเธอไว้ อ่ะ ต้องรีบหนีไปให้ได้ ยายบ้านี่ ดูสิว่าวันนี้ฉันจะทำยังไงกับเธอ ตัวร้อนมาก เริ่มทนไม่ไหวแล้ว โอ้ย เจ็บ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  ไอสารเลวเอ้ย
โอ้ย ใส่หัวไป ชาชา ชาชาไม่เป็นไรแล้วนะ
อือฝ่าบาท ฝ่า ฝ่าบาท ฉัน ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว
ดูเหมือนว่าฤทธิ์ยาจะออกฤทธิ์รุนแรงมาก
ฝ่าบาท คุณคือผู้ชายของฉัน รู้หรือเปล่า ใบหน้านี้ perfect มากจริงๆ แถมมีหุ่นที่ perfect สุดๆอีก
อย่าจับไปเรื่อย บ้าเอ้ย ขับเร็วหน่อย ครับ
ฝ่าบาท ฉัน
อือ
อืม
เรียกหมอมา เอาหมอผู้หญิง
ได้ ได้ค่ะฝ่าบาท ดีจังเลยในที่สุด ต้นไม้เหล็กก็ออกดอกสักที อ่า อ่า อืม ฝ่าบาท ฉันร้อนมาก
ไม่นึกเลยว่าท่าทีของเธอตอนลุกมันจะ อืม ไม่ได้การล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันกลัวว่าตัวเองจะทนไม่ไหว ฉันไม่ได้ต้องการเธอในสภาพแบบนี้ นี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการขืนใจเธอชัดๆ ชาชา เธอปล่อยก่อนนะ
ฉันไม่ปล่อย ฝ่าบาท รีบ รีบช่วยฉันที ฝ่าบาท
ชาชา
วันต่อมา อืม ปวดหัวจังเลย ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย หลู่เว่ย
ตื่นแล้วเหรอ สบายใจได้ หลู่เว่ยไม่เป็นอะไร
ฝ่าบาท คุณอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ทำไมกินอิ่มแล้ว แต่ไม่กล้ายอมรับงั้นเหรอ
อ้า ฝ่าบาท เมื่อวานนี้พวกเรา
ก็ทำสิ่งที่เราไม่ควรทำไงล่ะ ทำไมตอนนี้เธอเขินเหรอ แต่เมื่อคืนเธอเป็นคนเริ่มนะ
ไม่จริง เมื่อวานมีคนวางยาแน่ๆ ฝ่าบาท เมื่อวานนี้คุณไปอยู่ที่นั่นได้ไง
พูดไร้สาระอะไร ก็ฉันตามเธออยู่ตลอดไงล่ะ
ตามฉันไป ฉันนึกว่าเจ้าเชียวหลินเป็นคนทำร้ายฉันซะอีก หรือเป็นเขาเหรอเนี่ย ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับฉัน หรือคิดจะใช้ประโยชน์ตอนที่ลู่เวยวางยาฉัน ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
เธอพูดอะไรอยู่ เรื่องเมื่อคืนนั้นมัน
อย่ามาแตะฉัน ฉันรู้สึกสกปรก
เธอดูไม่ค่อยดีนะ วันนี้จะไม่คิดเล็กคิดน้อยด้วยแล้วกัน
ไม่คิดเล็กคิดน้อยหรอ ช่างดูเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างอะไรขนาดนี้ เป็นราชวงศ์อยู่ดีๆ กลับมาวางแผนใช้วิธีต่ำๆ แบบนี้กับผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่ง น่าไม่อายจริงๆเลย
ที่แท้ในสายตาของเธอ ฉันก็เป็นคนเจ้าแผนการอย่างนั้นเหรอ
ไม่ผิดหรอก คุณนั่นแหละ ครั้งแรกที่เจอคุณ ฉันนึกว่าตัวเองเมา เลยไปขึ้นเตียงคุณเอง เพราะฉันเป็นคนลุก ดังนั้นฉันเลยยอมรับผิดกับคุณ แต่ว่าครั้งนี้เพื่อที่จะได้ฉัน คุณถึงกับวางยาฉัน คุณทำให้ฉันขยะแขยงจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Declaration of Love ตอนที่ ยี่สิบสาม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ